วิ่ง วิ่งหมาไปไหน
มันไปทางไหนฮะมันไปทางไหน ต้องไปให้ยาก
ไม่ไหว ไม่ไหวจัง เหนื่อยจัง มาขึ้นบันได มาขึ้นบันได
10 minutes 10 minutes.
ทำสึกจังนะ
ถือให้ป๊าป๊าเดี๋ยวไปให้ป๊าป๊า
ให้สบายใจ
ยูถือเบาๆยูถือเบา
และดูติด และดูจุดที่ให้ป๊าป๊ากัน
ๆโอเค อ่ะแป๊บนึงปักเทียน
คนไหนครับ
โอ้ยเค้กแม่แข็งโป๊กเลยพี่เดี๋ยวปะ
ไม่ได้
หักเลย
มันไม่ได้
ป้ามันยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
เออ
Happy birthday
มาหมอมีทำเองหมอมีทำเอง ป้าว่ามันจะกินได้ไหม หัวพ่อแตก
เราบอกป๊าป๊าให้ตื่นมีไฟด้วย เราบอกให้ป๊าป๊าให้ตื่นเลย ป๊าป๊าจะตื่นอยู่แล้วตื่นอยู่แล้ว จุดไฟจุดไฟ เชียฟ้าเลยจุดไฟ
ยูไม่รู้เค้กมันจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
กินได้
ยูว่ากินได้อุ้ยหักอีกแล้วอ่ะหมอมี่ก็ทำหักอ่ะ
พี่พ่ออาปากอ่ะ
ได้ พี่เราก็ทำหักใช่ไหม โอเค
จุดไฟแล้วเด็ก
เดี๋ยวไปจุดใกล้ๆห้องป๊า
ยำมือ มา ได้ยินเสียงใครอยู่
ไป
เสียง
เดี๋ยว ยูต้องถือพวงมาลัยยูต้องถือพวงมาลัยอันไหน ไฟแช็กอะ
สีชมพู สีชมพูคงไม่ใหญ่
ไป
ไป ดูไม่มีมือ ไม่มีมือ ไม่อะไรมามี
จุดเทียนไง
จุดเทียนให้ป๊าป๊าเหรอ ป๊าป๊า มาไม่จุดเทียนให้ป๊าป๊าเหรอเป็น Happy Birthday มา ป๊าป๊าเหรอ Happy birthday to you
เพิ่งร้องสิยุยังไม่คืนเลย
Happy birthday to you.
ป๊าป๊า
เอา
เก็บ
มาเด็กๆมากินไหม
กิน
ไม่ต้องกินหรอกขม มันขมเหรอ ลองดูไหมจ๊ะ ป้าดูนะมันสุกวะแต่ก็น่าจะสุก
แต่ มันขม
ไม่เอาพ่อกินก่อน อืม อร่อย จริงใจนิดนึง ขอน้ำเปล่าหน่อย
อีอ้วกนะ
อร่อยป่ะยุ
วิ่งตลอดเลย
วันนี้ก็ไป
อุ้ย วิ่งหมาไปเลย
มันไปทางไหนฮะมันไปทางไหน ต้องไปให้ยาก
ไม่ไหว ไม่ไหวจัง เหนื่อยจัง มาขึ้นบันได มาขึ้นบันได
10 minutes 10 minutes.
นะ
ถือให้ป๊าป๊าเดี๋ยวไปให้ป๊าป๊า
ให้สบายใจ
ยูถือเบาๆยูถือเบา
และดูติเทียน และดูจุดเทียนให้ป๊าป๊ากัน
ๆโอเค อ่ะแป๊บนึงปักเทียน
คนไหนครับ
โอ้ยเค้กแม่แข็งโป๊กเลยพี่สบาย
ไม่ได้
หักเลย
มันไม่ได้
ป้ามันยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
เออ
Happy birthday
มาหมามีทำเองหมามีทำเอง ป้าว่ามันจะกินได้ไหม หัวพ่อแตก
เราบอกป๊าป๊าให้ตื่นมีไฟด้วย เราบอกให้ป๊าป๊าให้ตื่นเลย ป๊าป๊าจะตื่นอยู่แล้วตื่นอยู่แล้ว จุดไฟจุดไฟ เชียร์ฟ้าเลยจุดไฟ
ยูไม่รู้เค้กมันจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
กินได้
ยูว่ากินได้อุ้ยหักอีกแล้วอ่ะหมอมีก็ทำหักอ่ะ
พี่บอกผักอ่ะ
ได้ พี่เราก็ทำหักใช่ไหม โอเค
จุดไฟแล้วเด็ก
เดี๋ยวไปจุดใกล้ๆห้องป๊า
มา ได้ยินเสียงใครอยู่
ไป
เสียง
เดี๋ยว ยูต้องถือพวงมาลัยยูต้องถือพวงมาลัยอันไหน ไฟแช็กอะ
สีชมพู สีชมพูของนี้แหละ
ไป
ไป อายุไม่มีมือ ไม่มี อะไรแบบนี้
จุดเทียน
จุดเทียนให้ป๊าป๊าเหรอ ป๊าป๊า มาไม่จุดเทียนให้ป๊าป๊าเหรอเป็น Happy Birthday ป๊าป๊าเหรอ Happy birthday to you
เพิ่งร้องสิยุยังไม่ถึง
Happy birthday to you.
พี่เด็กกินไม่ได้เลย พี่เด็กกินไม่ได้เลยนะ ทั้งคมเลย
เอามาเด็กๆมากินไหม
กิน
ไม่ต้องกินหรอกขม
ขม
มันขมเหรอ ลองดูไหมจ๊ะ
ป้าดูนะมันสุกวะแต่ก็น่าจะสุก
แต่ มันขม
ไม่เอาพ่อกินเลย
อร่อย
จริงใจนิดนึง
ขม
ขอน้ำเปล่าหน่อย
อย่าอ้วกนะ
อร่อยป่ะยุ
วิ่งตลอดเลย
กินเยอะไป